62 63 64 65 6
สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้มาดูมือใหม่หัดขับครับผมวิ่งจากถนนหลักเลยนะครับเข้าซอยแคบครับวิ่งจากถนนใหญ่นะครับถนนมิตรภาพนะครับแล้วก็เข้าไปในบ้านนะครับเป็นซอยแคบๆมีอุปสรรคมากมายนะครับ นักเรียน เพิ่งออกถนนเป็นครั้งแรกได้รถมาไม่กล้าขับครับ ขับก็แก๊กๆอยู่ในบ้านนะครับเดินหน้าถอยหลังนะไม่ได้กล้าออกไปไหนเลยนะครับวันนี้ปลดล็อกแล้วครับพาออกถนนใหญ่ได้นักเรียนดีใจมากครับ แต่ว่าก็ยังเป็นมือใหม่เก้งๆกังๆอยู่นะยังหมุนพวงมาลัยไม่ทันยังกระชากพวงมาลัยอยู่นะครับแต่ว่าก็ดีขึ้นดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับ วิธีการนะครับที่ผมสอนเนี่ยทำให้มือใหม่กล้านะครับมือใหม่ กล้าออกถนนใหญ่มือใหม่กล้าเลี้ยวกล้าดูกระจกมองข้างครับ ใครขับรถแล้วไม่กล้าดูกระจกมองข้างไม่กล้าออกถนนใหญ่ดูคลิปนี้เป็นแนวทางดูเป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วลองไปฝึกดูครับ นะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับไป สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่งได้เป็นจริงๆ สวัสดีครับผมมาแล้วครับคลิปนี้กับมือใหม่ วัยรุ่น กระบะซิ่ง All New ไม่ใช่ All New Toyota เป็น Toyota นะครับ Toyota Revo นะครับ ซื้อมาด้วยความภาคภูมิใจของนักเรียนเองนะครับ นักเรียน อยากมีกระบะเป็นของตัวเองนะครับ ใกล้จะถึงบ้านยัง
ใช่แล้วครับ
ใกล้แล้วนะต้องเข้าซ้ายไหม เข้าไม่ได้แล้วนะ ไหลมาก่อน
ยังไปได้เรื่อยๆครับ
ยังไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นนักเรียนมือใหม่หัดขับจริงๆนะครับเพิ่งออกถนน นะครับ วันนี้วันแรกพามา ออกถนนใหญ่เลย ยังขับเก้งๆกังๆอยู่นะ ยังไม่เซียนนะครับยังไม่กล้าเลยครับ ไม่กล้าเปลี่ยนเลนนี่ก็ไม่กล้านะครับ เติมคันเร่งก็ยังไม่กล้าก็ยังวิ่งได้ประมาณนี้อยู่แต่ออกถนนใหญ่ได้ละเริ่มได้ละนะครับ นักเรียนก็มีเกรงบ้างนะครับตื่นเต้นบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
<laughs> นะครับเป็นคนที่ไหนนะ
คนนี่อำนาจเจริญครับ
คนอำนาจเจริญ
ครับ
แฟนคนที่ไหน
แฟนคนอุบลครับ
แฟนคนอุบลนะได้แฟนสวยเขาบอกคนอุบลแฟนสวย คนอุบลนี่จะสวยนะ เราต้องออกซ้ายข้างหน้าไหม
ออกครับ
ออกนะโอเคนะครับ เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะครับ
ครับ
ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมอเตอร์ไซค์แทรกไหม
ไม่มีครับ
ทั้งนั้นเรารู้แล้วเราก็จะสบายใจหน่อย วิ่งไหลมานิ่งๆเลยครับพอใกล้จะทางออกแล้วค่อยเท้ามารอที่เบรกนะ
ครับ
ตรงมานิ่งๆครับอันนี้เป็นกระบะรีโวนะครับตัวแคปนะครับแคปเปิดได้นะครับ ด้านหน้าครับเท้ามารอที่เบรกครับแต่เบรกเบาๆเท้ามารอที่เบรกครับ อ่าฮะ อยู่เลนไหลเข้ามาครับแล้วอยู่เลนขวาก่อนนะ อยู่เลนขวาก่อนนะ ตั้งรถให้ตรงแล้วดูซ้ายครับออกได้ไหม อย่าเพิ่งออกนะมีรถใหญ่มา หลังรถเก๋งครับเติมเร่งตามครับเบาๆเติมเร่งตามครับ เติมเร่งตามครับอ่าฮะเบาๆครับเบาๆ อ่าฮะเติมเร่งตามเบาๆไม่ต้องเติมเยอะ หลังรถเก๋งนี้นะ
ครับ
ไหลเข้ามาครับ โอเค โอเค เยี่ยมครับต้องช่วยดึงนะครับ <laughs> ต้องช่วยดึงนะครับ นักเรียนยังไม่คล่องนะครับ นักเรียนยังไม่คล่องเลย ชะลอเบาๆนะจ๊ะ ข้างหน้านี่มินินะจ๊ะคันนี้3 ล้านกว่านะจ๊ะ นะครับก็วิ่งเลนซ้ายมาเรื่อยๆนิ่งๆนะครับ ก็ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ แต่ว่าก็ยังดีกว่าเมื่อเช้านี่เลย นะครับเมื่อเช้านี่ ตุ้มๆต่อมๆเลย นักเรียนยังไม่กล้าไม่ออกเลยครับ วิ่งตรงไปครับเพิ่มความเร็วอีกหน่อยนึงพ้นให้ล้มที่ใหญ่ จะไปชะลอช้าทำไมล่ะ วิ่งนิ่งๆมานะครับ ไหลมานิ่งๆ อ่าฮะ ดึงออกขวานิดๆหลบรถใหญ่ทางซ้ายนะครับ ออกขวาได้ไหม ออกได้ออกมาเลยจ้า
ไม่ไม่ไม่ นี่มันจะถึงแล้วครับ
จะถึงแล้วใช่ไหม
ครับจะถึงแล้ว
โอเค ไม่ข้างหน้ามันมีรถจอดอยู่ไง
ออกขวา ครับ
ชะลอก่อนนะชะลอกันเบรกนะครับเบรกชะลอก่อนนะจ๊ะรถใหญ่ออกมาเบรกก่อนนะจ๊ะ ชะลอก่อนนะจ๊ะ ฮะ ไหลมานิ่งๆนะจ๊ะ ไหลมานิ่งๆจ้า เท้ามารอที่เบรกนะจ๊ะ ใช่ตรงนี้เหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
คืนล้อมาก่อนจ้าคืนล้อมาจ้า ไหลมานิ่งๆช้าๆนะเท้ารอที่เบรกนะจ๊ะ
ครับ
ดึงออกขวานิดๆจ้าเพราะว่าด้านซ้ายกระบะเขาจอดแหลมออกมา แล้วดึงซ้ายให้ขนานใช่และคืนล้อมาจ้าคืนล้อมาจ้า ไหลมานิ่งเท้ารอที่เบรกจ้าดึงขวามาจ้าดึงขวามา ดึงขวามาจ้าโอเค และตรงไปจ้า นิ่งๆรอครั้งที่สองแล้วหน้ากระบะเขาถอยเท้ารอที่เบรกครับแต่เบรกเบาๆ ฮะ จับความรู้สึกให้เราอยู่ตรงกลางไหลมานิ่งๆตรงๆโอเค วิ่งตรงมาเบาๆด้านหน้ามีเนินลูกหนอนไหม มีรถเข็นด้วยนะระวังทางซ้าย ฮะ ตรงมาช้าๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะจ๊ะ ไหลมาเรื่อยๆออกขวาหน่อยๆเพราะด้านซ้ายมีกระบะจอดอยู่นะจ๊ะ เราจะวิ่งตรงไปใช่ไหม
ครับครับตรงไป
ดึงออกขวาหน่อยจ้าโอเคเพราะด้านซ้ายกระบะเขาจอดตูดมันแหลมออกมา ชะลอเบาๆดูซ้ายดูขวา make sure ดูซ้ายดูขวา make sure มีรถมาไหมไม่มีไหล
ไม่มี
ไม่มีไหลมาเลยจ้าไหลมาเลยจ้า ฮะฟืบ โอเคนิ่งๆนะจ๊ะ ฮะ พอพ้นเสาแล้วดึงออกขวานะเพราะด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรถกระบะจอดอยู่ดึงออกมาดึงขวาออกมา ไม่ต้องเติมคันเร่งดึงขวาออกมาแล้วคืน
ครับ
ไหลมานิ่งๆตรงๆมา ไหลตรงๆมาจ้า ดึงออกขวานิดๆหลบรถจอดทางฝั่งซ้ายจ้าถูกต้องเบรกเบาๆนะเนินลูกหนอน โอเคตรงมาเลยจ้า ไม่ต้องไปชิดฝั่งซ้ายมากครับถนนมันกว้างใช่ไหม
ครับ กว้าง
กว้างวิ่งอย่างนี้เลยครับ วิ่งกลางๆอย่างนี้เลยถ้ามีรถมาเราค่อยหลบให้เขานะจ๊ะ
ครับ
ไหลมานิ่งๆไหลมาเรื่อยๆ ใครถึงเนินลูกหนอนอะไรก็เท้ามารอที่เบรกเท้ามารอที่เบรกเท้ามารอที่เบรก ฮะดึงขวาไป ใช่วิ่งกลางๆนี่รถเราใหญ่
ครับ
ค่อยๆโค้งมาดึงมาดึงมา เบรกเบาๆเท้ามารอที่เบรกครับเท้ามารอที่เบรกครับเท้ามารอที่เบรกครับเบรกก่อนนะอย่าเพิ่งไปเบรกก่อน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 เบรกเบรกเบรกหยุดหยุด
ไม่
เราตรงไปเราเห็นไหมเนี่ย
ครับ
เราตรงไปเราจะชนคันนี้
ชนดีแม็ก
ต้องดึงขวาออกมาก่อนจ้า รถมันมาก็ต้องให้เขามาก่อน
ครับ
ไปทีละคันแล้วค่อยไป วิ่งตรงมาครับผมคืนล้อมา ไหลมานิ่งๆจ้า ด้านหน้ามีเนินลูกหนอนใช่ไหม
ครับ
แต่เบรกเบาๆไหลมาจ้าด้านหน้าฝั่งขวารถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างใช่ไหม
ครับ
เราก็วิ่งฝั่งซ้ายมาก่อนพอพ้นแล้วค่อยดึงออกขวานะ เบรกเบาๆมีเนินลูกหนอนจ้า พ้นมอเตอร์ไซค์ดึงออกขวานิดๆดึงออกขวามา แล้วก็ตรงมาจ้า โอเค ไหลมาเรื่อยๆนิ่งๆ ไหลมาเรื่อยๆนิ่งๆเหยียบเบรกเบาๆเหยียบเบรกเบาๆฮะ ตรงมาเรื่อยๆด้านหน้ามีเนินลูกหนอนเรือระนาดอีกแล้วเหยียบเบรกเบาๆแล้วรอครั้งที่สอง สวย ไป ดึงออกขวานิดๆเพราะด้านหน้าไม่มีรถเลยไม่มีใครสวนมาเลยเราก็วิ่งกลางๆถ้าเราไปเบียดซ้ายเดี๋ยวไปจะไปคูดรถคันอื่นเขาหรือมีเด็กเล่นวิ่งออกมาจากบ้านเดี๋ยวมันจะชนเราจะเหยียบเขาเราวิ่งกลางๆถนนได้เลย
ครับ
วิ่งกลางๆแบบนี้ได้เลยวิ่งกลางๆได้เลยมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าล่ะครับทำยังไงครับวิ่งกลางๆเลย
นี่ไงกลาง
เบรกเบาๆเลยลูกหนอน อ่าฮะเบรกเบาๆเบรกเบาๆช้าๆก่อนช้าๆก่อนเห็นไหมเขาหลบเราไหม
หลบ
เขาเรียกเขาซอย เบรกเบาๆชะลอเบาช้าๆนะช้าๆไปซอยนู้นอ่ะไปซอยนู้นก็ไป
ไม่ ไปซอยนู่นดีกว่า ซอย นี้มันแคบพี่
มันแคบก็แคบก็ไปซอยนู้นก็ได้
รถมันเยอะด้วยฝั่งนี้
อ่าฮะ โอเคมีเนินเบรกเบาๆตาต้องมองเนินด้วยนะจ๊ะ
อืม ครับ
มองได้หลายอย่างมองรถมอเตอร์ไซค์มองคนวิ่งออกมาไหมมองเนินด้วย ไหลมานิ่งๆเรื่อยๆกลางๆขับกลางถนนเลย ขับกลางถนนเลยจนกว่าจะมีคนมาแล้วค่อยเบี่ยงหลบ ให้เขา ไหลตามมาเรื่อยๆนิ่งๆจับความรู้สึกให้เราอยู่ตรงกลางถนน ด้านหน้ามีเนินอีกไหมตามมารอ
อืม
ฮะ ด้านหน้าฝั่งซ้ายมีเด็ก
ครับ
ระวังด้วย ไหลมาใกล้ๆแล้วก็เท้ามารอที่เบรกนะ
ครับ
เผื่อเขาวิ่งตัดมาเราจะได้เบรกทัน เยี่ยมครับ ไหลมานิ่งๆเราจะเลี้ยวไหน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ
ชี้ฝั่งซ้ายไว้ชี้ฝั่งซ้ายไว้เบรกเบาๆเบรกเบาๆเบรกเบาๆเบรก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 ช้าๆช้าๆกระจกมองข้างเลยหรือยังจ๊ะ
ยังครับ
ยังก็อย่าเพิ่งคืนล้อมาก่อนจ้าโอเค ไหลมาครับไหลมาก่อนเลยพุ่มไม้แล้วหมุนมาครับรถไหลเรื่อยๆนะไม่ต้องเบรกนะไหลเรื่อยๆครับไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆรถไหลเรื่อยๆรถไหลเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบนะรถเฉมาแล้วเตรียมตัวคืนล้อมาจ้าคืนมา
ครับ
ฮะใช่ วิ่งตรงมาช้าๆรีบ พอพ้นมอไซค์ดึงออกซ้ายมาจ้าดึงออกซ้ายมาดึงออกซ้ายมา ฮะไหลมานิ่งๆ ชะลอเบาๆรอกระจกมองข้างเลยเสาไฟฟ้าก่อนนะ
ครับ
กระจกมองข้างเลยหรือยัง เลยแล้วหมุนมาให้หมดครับหมุนมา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 โค้งมาฟื้นถ้ารอที่เบรกอยู่นะ
เลยแล้ว อืม
ทยอยคืนจ้าคืน ฮะเยี่ยมโอเค ดึงออกขวาหน่อยมันจะเบียดรถทางฝั่งซ้ายนี่เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
ฝั่งขวาห่างเยอะไหม
ห่างเยอะครับ
เนี่ยฝั่งซ้ายมันเบียดจ้าเดี๋ยวมันจะไปชนเขานะจ๊ะ ตรงมาเบาๆโอเค เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแต่รถคันนี้มันจอดอย่างนี้
เดี๋ยวผมจอดให้เบรกก่อนครับ เบรกเลยจ้ะ โอเคครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์นักเรียนก่อนนะครับเรียนวันนี้เป็นไงบ้าง ดีไหม
ดีครับ
ใส่เกียร์พีก่อนจ้า ใส่เกียร์พีก่อน แล้วก็ดึงเบรกมือจ้า โอเคนะครับวันนี้ พานักเรียนมาฝึกกระบะนะกระบะเกียร์ออโต้
ครับ ปีรีโว ปี 2015
2015ยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะครับรถคันนี้ก็พามาฝึกวันนี้พามาฝึกขับรถ
เกียร์ออโต้ครับ
ออกถนนใหญ่
ครับ
เมื่อกี้วิ่งมาตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากเลยนะ
เหยียบเป็นร้อยเลยครับ
โอ้ยอย่าเป็นร้อยเคยวิ่งถึงร้อยไหม
ไม่เคยครับเต็มที่ก็60ครับ
ไม่เคย เต็มที่ก็60เมื่อกี้วิ่งมา100นะครับแต่ก็มีหวาดเสียวบ้างเล็กๆน้อยๆนะดูความที่เป็นมือใหม่แต่ว่าก็
ครับ
โอเค ก็ต้องฝึกนะ
ครับ
ออกไปวิ่งบ้างอะไรเงี้ยออกไปวนบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ลองไปวิ่งให้เพื่อนคนที่เขาขับรถเป็นนั่งไปด้วยก็ได้
ครับ
แล้วก็วันนี้มากับแฟนด้วยแฟนนั่งข้างหลัง
ครับ
แฟนโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
แฟนขับดีขึ้นไหมพี่ไก่ขับดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเลยไหม แต่ก่อนเป็นไงบ้างไหนเล่าให้ฟังสิ แต่ก่อนขับเป็นไงเสียวไหม
เสียวกับลง ตรงข้างทาง
เกือบรถข้างทางเหรอ แล้วตอนนี้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะแซงได้เปลี่ยนเลนได้นะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับมือใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับในการขับรถกลัวการเติมคันเร่ง แล้วก็ หมุนพวงมาลัยคืนแบบ ช้าๆ
ครับ
อย่ากระชาก
ครับ
เนี่ยชอบกระชากกันครับชอบหมุนเร็วๆกลัวจะไม่ทันนะครับงั้นก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับคลิปนี้เอาคร่าวๆประมาณนี้พอไว้เป็นแนวทาง ถามหน่อยให้คะแนนครูตั้มหน่อยคะแนน5ดาวนี่ให้กี่ดาว
เต็ม5ครับผม
เต็ม 5เลยสุดยอดสุดยอดเต็ม5ไปเลยนะครับนักเรียนให้เต็ม5เลย ประทับใจอะไรครูตั้มบ้างวันนี้
ประทับใจทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลยนะ
ครับผม
ทุกอย่างเลยนะครับ
ทุกอย่างครับ
ไม่รู้จะบอกยังไงดีปลาบปลื้ม
ครับ
นักเรียนขับออกถนนใหญ่ได้แล้วนะครับโอเคครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับ ทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไง ใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุย อยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับ ใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับ คุณครูที่สอนนะครับ พาขับรถอย่างเดียว วิ่งตรงๆอย่างเดียว ไม่เคยพาเลี้ยว ไม่เคยพาแซง ไม่เคยพาเปลี่ยนเลน ไม่เคยพาถอยเข้าซอง ไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เจอคุยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบเปิดไฟเดอร์กันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย